วันนี้เข้าชิงรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดด้วยเออเป็น
ค่ะใช่ค่ะ
เป็นยังไงคะ
สาขาอะไรคะ
สาขานักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยมค่ะจากเรื่องอกเกือบหักแอบรักคุณสามีค่ะ
ค่ะ อ่าเรื่องนี้เราก็แซ่บพอตัว
อา
ก็เป็นเรื่องที่บทค่อนข้างยากค่ะแล้วก็จริงๆก็เองก็ค่อนข้างเซอร์ไพรส์ที่แบบเราได้รับการเสนอชื่อคือแค่ได้เสนอชื่อนี่ก็ถือว่าเป็นเกียรติกับในฐานะของนักแสดงคนหนึ่งแล้วอะไรเงี้ยตั้งแต่เล่นละครมาเนี่ยเรื่องเนี้ยเป็นเรื่องแรกที่ได้เสนอชื่อเข้าชิงในฐานะ ของนักแสดงละครใช่ใช่
นักแสดง
เราคาดหวังแค่ไหนกับการทำหน้าที่นักแสดงอะค่ะ
อุ๊ย หมายถึงรางวัลวันนี้หรือว่าหมายถึงว่าใน
ใช่
อาชีพคะ
ใช่ค่ะ
จริงๆแล้วตั้งแต่เริ่มเป็นนักแสดงมาคือก้อยก็ ตั้งเป้าว่าเราก็อยากจะเป็นนักแสดงที่ดีแล้วก็แบบมีคุณภาพแล้วก็ฝึกฝนพัฒนาตัวเองมาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะในเรื่องของรางวัลก็ว่ามันเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นกำไรชีวิตอะเป็นรางวัลชีวิตมากกว่าว่าเหนือสิ่งอื่นใดคือเรารักในอาชีพนี้ซื่อสัตย์กับอาชีพนี้แล้วก็ทำทุกๆวันทุกๆบทบาทที่เคยได้รับมาให้ดีที่สุด
เตรียมคำกล่าวบนเวทีหรือยังคะ
อะไรนะคะ
เตรียมคำกล่าวบนเวทีหรือยังคะ
คือเอาจริงๆก้อยไม่คาดหวังไม่คาดหวังเลยแล้วก็ไม่กล้าที่จะหวังด้วยเพราะว่าคนที่ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิง มีเป็นทุกคนล้วนเป็นนักแสดงที่เก่งหมดเลยทุกๆคนนะคะก็อย่างที่บอกไปว่าแค่มีชื่อเราติดเข้าไปเนี่ยเราก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆแล้ว
ค่ะอะ
มาที่เรื่องแบบว่าอยากจะมีข่าวดีหรือยังคะอะไรอย่างเงี้ยอยากจะมีข่าวดีหรือ
อะไรนะคะ
มีน้อง
ยังคะมีน้องกันหรือยังคะพี่ก้อย
ก็ ตอนนี้ก็ ปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติ
ค่ะ
มีไปปรึกษาคุณหมอแล้วด้วย
ใช่ใช่
เป็นยังไงบ้างคะคุณหมอว่ายังไงบ้างคะ
ก็จริงๆก็ร่างกายก็ค่อนข้างที่จะพร้อมกันทั้งคู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ ทีนี้ก็ปล่อยให้มันเป็นไปตามกระบวนการธรรมชาติ
เออ
อย่าง
จริงๆแสดงว่า
จริงๆ
อะไรนะ
ปีนี้เราคาดหวังว่าจะเป็นปีนี้ใช่ไหมพี่ก้อย
พี่ตูนอยากให้เป็นปีนี้ค่ะอยากให้เป็นปีนี้เราก็รู้ๆกันก็คือจริงๆไม่ได้รีบอะไรไม่เร่งแต่ว่าก็ถ้าได้ปีนี้หรือว่าปีหน้าก็โอเค
เพราะเป็นปีมงคลด้วยไหมคะ
เออ
จริงถ้าตามแบบว่าตามที่แบบว่าได้แอบไปดูมาอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ปีหน้าจะดีกับก้อยกับพี่ตูนแต่ว่าปีนี้ก็คือก็ได้เหมือนกันก็คือเอาเป็นว่าพอเราเหมือนพอเราอยากให้มันเป็นไปตามธรรมชาติอะเราก็จะไปกำหนดไม่ได้เนาะว่าจะต้องมาแบบปีนั้นปีนี้อะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าถ้าเกิดว่าข้างบนเขาจะให้มาแล้วมันก็ถือว่าเป็นของขวัญชีวิตแล้วอะค่ะเมื่อไหร่ก็ได้
อ๋อ เออ อืม อืม อืมแสดงว่าไม่ได้ซีเรียสแบบเรื่องดวงเรื่องอะไรอย่างงี้มากมาย
ค่ะ ดูไว้ให้รู้แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็เชื่อว่าสิ่งที่ธรรมชาติให้มาเนี่ยก็คงเป็นสิ่งที่
เออ
เรียกว่าเป็นพรจากพระเจ้าเป็นของขวัญที่ดีที่สุดแล้วอะไรเงี้ยค่ะก็คือก็เหมือนเราอยู่ในวัยที่เราได้ยินเรื่องของคนที่อยากจะมีครอบครัวแล้วก็คนที่มีลูกยากแบบค่อนข้างเยอะมากแล้วเราก็รู้สึกว่าการที่จะแบบมีลูกได้ตามธรรมชาติอะเดี๋ยวนี้มันอาจจะไม่ใช่เรื่องง่ง่ายเสมอไปอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นถ้าการที่เขามาโดยธรรมชาติอันนั้นน่ะถือว่าก็ถือว่าโชคดีแล้วอะไร
เออ เออ เออ
ตอนนี้คือสตาร์ทหรือยังคะ
สตาร์แล้ว
อ่าแต่ว่าจริงๆถ้าติดปีนี้คลอดปีหน้าก็ถือว่า
ใส่เครื่องเต็มที่นะคะ
เลิกดีอยู่
ก็เลิกดีเลยถูกไหม
ขึ้นอยู่กับว่าติดเมื่อไหร่ด้วยไงนึกออก
อ่ะ
อ่า
ปะเออใช่ได้หมดได้หมดก็คือถ้าเขามาก็เราก็พร้อมที่จะ
แต่พี่ตูนก็ดูแบบว่าอยากมีมากๆเหมือนกันครับ
อ่า
ใช่ค่ะก็ตั้งแต่แต่งงานมาก็คือ
อืม
ค่ะ <laughs> หมายถึงว่าเราก็คุยเรื่องนี้กันมาตลอดเดี๋ยวก่อนคิดอะไร
อ่า
เออ
<laughs> ใช่เราก็คุยเรื่องนี้กันมาตลอดแต่ว่าก็จะมีแบบช่วงที่พี่ตูนแบบไม่สบายหรืออะไรก็ตามอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องเหมือนดูแลสุขภาพ
ต้อง อืม
เราทั้งคู่ให้ดีด้วยเพราะว่าก่อนที่เราจะดูแลใครได้เนี่ยตัวเราอะสุขภาพเราก็ต้องแข็งแรงก่อน
อืม
ในสุขภาพพี่ตูนคือมันมีผลไหมคะอย่างก่อนอันนี้พี่ตูนเข้าโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ย
อืมแบบนี้ต้อง
เอาคนละส่วนกัน
อ่า
<laughs>
โอเคค่ะ
มันเลิศ มันเลิศแม่
จ้ะ <laughs>
เออ แบบนี้ต้องลดกิจกรรมการออกกำลังกายหนักๆไหมอย่างแบบไปวิ่งเยอะๆหรือ
อ๋อถ้าเกิดว่าเป็นอะไรที่แบบเหมือนต้องกระแทกเยอะๆหรือว่าออกกำลังกายที่หนักเหมือนที่เขาเคยเป็นมาก่อนที่เขาทำมาก่อนอย่างเช่นเล่นคอนเสิร์ตแล้วต้องกระโดดหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าวิ่งระยะไกลๆแบบเนี้ยก็คือต้องเว้น
อืม อืมอืม อืมอืม ต้องลดเลย
ต้องลดเลยใช่
มันมีผิดแผนบ้างไหมคะเหมือนกับแผนที่เตรียมไว้ก่อนล่วงหน้าก่อนหน้านี้แล้วหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีบ้างไหม
อืม จริงๆก้อยกับพี่ตูนไม่ได้วางแผนคือเราปล่อยให้เป็นธรรมชาติจริงๆ
อืม
แต่เราก็แบบเราจะมีไทม์ไลน์ของเราอะค่ะว่าโอเคเราให้เวลาถึงเท่านี้เท่านี้นะแล้วถ้าเกิดว่า
อ่า
มันน้องยังไม่มาอะไรเงี้ยเราก็อาจจะต้องมีการปรึกษาคุณหมอเพิ่มเติมใช่แต่ว่าเบื้องต้นนะก็ตรวจสุขภาพกันแล้วทั้งคู่ก็คุณหมอก็ไฟเขียวค่ะ
อ่า ทำวิทยาศาสตร์ อ่า
ก็คือยังคงเป็นแบบธรรมชาติไปก่อน
ธรรมชาติไปก่อน
ค่ะ
มีวางแผนสำรองไหมคะ
อย่างที่บอกไปค่ะคือถ้าเกินไทม์ไลน์ที่เราวางไว้อะเราก็จะเริ่มคิดแล้วว่าอะ เดี๋ยวเราจะลองไปปรึกษาหรือลองใช้วิธีอื่นๆดูหรือว่าต้องทำอะไรบ้างแต่ว่าตอนนี้อยากจะลองอะไรที่มันธรรมชาติที่สุดหรืออะไรที่เราทำได้ด้วยตัวเองหรือว่าต้องปรับเรื่องของ การดูแลอาหารโภชนาการอะไรต่างๆอะไรเงี้ยเราก็ต้องเริ่มดูแลตัวเองตั้งแต่ตอนนี้เลย
ขออัปเดตอาการหลังพี่ตูนหน่อยได้ไหมคะเขาเป็นยังไงบ้างตอนนี้
ค่ะ คอเนาะขอลองกัน
เอาคอเขาเป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้ดีขึ้นค่ะแต่ว่าก็ยังไม่100%แต่ก็เริ่มกลับมาเล่นกีตาร์ได้เริ่มอะไรอย่างงี้ได้แล้วเพราะว่าเดี๋ยวเดือนหน้าเขาก็จะมีเริ่มมีคอนเสิร์ตแล้ว
อ๋อ
โอเค
โอเคโอเคค่ะพี่ก้อยขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
ค่ะ